สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันศุกร์ดวงรายสัปดาห์ 16-23 เดือนมิถุนายน 2567 สัญลักษณ์ของไพ่จริงๆดีนะ แต่ช่วงนี้ค่อนข้างสับสนอะไรกับชีวิตหรือมีอะไรจะต้องทำหลายอย่าง 7 ถ้วย 2 เหรียญ 1 ไม้เท้า จริงๆไพ่ที่ดีที่สุดเนี่ยขอบคุณไพ่1ไม้เท้านะ ที่ทำให้คุณเลือกได้และตัดสินใจถูก เพราะการสับสนกังวลวุ่นวายใจแบบนี้7ถ้วยมันเหมือนรู้สึกว่าเรายังจับจ้นชนปลายอะไรไม่ถูก มีหลายเรื่องที่คิดอยู่ในหัวสมองและวนเวียน จัดลำดับความสำคัญยังไม่ได้ ไม่รู้จะต้องทำอะไรก่อน ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรหลัง กรุณาเขียนปฏิทินให้กับตัวเองนะคะ ใส่หมายเลขและจัดลำดับความสำคัญเงินจะเยอะแค่ไหนงานจะเยอะแค่ไหน ภาระความรับผิดชอบจะเยอะแค่ไหน แต่สุดท้ายถ้าเราจัดลำดับความสำคัญชีวิตได้ ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา กับอีกเรื่องหนึ่งคือ choice มีเรื่องให้เลือก มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ มันเลยมากับไพ่ลังเลไง 2 เหรียญจริงๆคือสัญลักษณ์ของโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ หรือมีอะไร2อย่างที่เราต้องเลือก เกิดความโลเลลังเลและตัดสินใจ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราอย่าคิดวกวน เมื่อได้คำตอบแล้วจงตัดสินใจและลงมือทำ ถ้าเราคิดวกวนเราจะสับสนไม่มีที่สิ้นสุดคิดไม่ออกตัดสินใจไม่ได้ทักมาเดี๋ยวจะเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัวให้ช่วยแก้ปัญหาช่วยคิดช่วยตัดสินใจแล้วอีกเรื่องหนึ่งคนเราถ้าเราจะคิดวกวนอยู่แบบนี้เราจะดิ้นไม่หลุดกับปัญหาจำไว้หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ งานที่หวังตำแหน่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจจะได้จะสำเร็จใครเล็งตำแหน่งไหนไว้โปรเจกต์นี้ปิดได้สำเร็จใครอยากจะเริ่มต้นงานบริษัทใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ จัดการระบบระเบียบดีๆทำได้ทำสำเร็จขอให้กล้าคิดขอให้กล้าตัดสินใจขอให้กล้าได้กล้าเสียขอให้กล้าที่จะลงมือทำเลิกงงเลิกสับสนเลิกกังวลแล้วทุกอย่างจะดีการเงินอาจารย์ยังมองว่าคล่องตัวเพราะมีไพ่เงินหมุนเข้ามาโชคลาภเข้ามามันอาจจะไม่ได้เยอะมันอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เงินไหลมาเทมาแต่ก็ต้องย้ำว่ามีไหลออกไปนะช่วงนี้รายจ่ายยังค่อนข้างเยอะบุตรหลานบริวารบ้านเรือนอะไรต่างๆที่จะต้องจัดการเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นบริหารไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปบุญกุศลที่ได้ทำได้สร้างไว้ผลิดอกออกผลนะสำหรับคนวันศุกร์อาจารย์แนะนำบูชา3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจายช่วยในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ไพ่มาดีแล้วนะ เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะแต่ช่วงนี้ยังเก็บเงินไม่อยู่ยังมีการเงินที่รั่วไหลแต่ได้โชคได้ลาภแต่ได้เงินได้ทองชุดนี้ 239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะ เลขเด่นเลขมงคลก็คือ 1 2 7 ช่วงนี้เซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่นนะเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองได้ทำอะไรช่วงนี้เอา 50% ก่อนอย่าลงทุน 100% แล้วช่วงนี้มีโอกาสเห็นผีฝันแปลกๆฝันกลางวันสิ่งเหล่านั้นเขาอาจจะมาช่วยบอกช่วยเตือนอะไรบางอย่างกับคุณก็ได้อีกความหมายหนึ่งสัญลักษณ์ของเรื่องของความรัก ความรักคนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ มันมีเรื่องของคนเก่าๆเดิมๆวนเวียนกลับมาหรือบางคนจับปลาสองมือมีเรื่องให้สับสนไม่ต้องรีบนะคนเรานะไม่ต้องรีบกับการจะตัดสินใจเลือกใครคนที่เป็นตัวจริงจะอยู่ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายส่วนคนที่โสดสนิทไม่มีใครคุณอาจจะได้เจอความรักที่เรียกว่ารักแรกพบเพราะฉะนั้นความหมายดีค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาค่อยๆเริ่มต้นคนมีคู่สิ่งสำคัญช่วงเนี้ย เฮ้ยเอายังไงกับชีวิตพยายามอย่าทำซ้ำๆเดิมๆกับเรื่องเดิมๆที่มันจะก่อให้เกิดปัญหา พยายามจัดการเวลาของตัวเองให้ดีเพราะคนวันศุกร์ถ้าจัดลำดับความสำคัญของชีวิตไม่ได้บางครั้งความรักก็สะดุดหรือความรักก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นกันแล้วคนที่ตึงเกินไป ความรักจริงๆก็ต้องเสียสละนะ พยายามเจอกันคนละครึ่งทางแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นความหมายยังไม่เลิกใครมีปัญหาจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ดวงไม่ได้แย่เลยแค่ต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกันแค่อาจจะต้องเลือกและต้องตัดสินใจจัดลำดับความสำคัญให้ดีๆนะคะสุขภาพช่วงนี้หน้ามืดตาลายอาการวิงเวียนบางคนอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับสายตาและการมองเห็นเสริมดวงกับการเติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟก็แล้วกันช่วงนี้อาจารย์เป็นหมอดูรับดูดวงไพ่ยิปซีนะแล้วมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมก็คือวางแผนชีวิตวางแผนการเงินใครสนใจหรือไว้ใจหรือเชื่อใจอยากให้อาจารย์ช่วยดูแลและให้ความคุ้มครองทักแชทเพจ Facebook ได้หรือทัก TikTok มาก็ได้หรือใครสนใจ3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภจัดส่งฟรีชุดละ239 บาททักแชทมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ